ดูจากความหรูหราอลังการของโบสถ์แห่งนี้นะครับ อาจทำให้เรานึกว่าเรามายืนอยู่ประเทศในแถบยุโรปนะครับ แต่แท้จริงแล้วเรายังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่เราได้เห็นกันนี้ก็คืออาสนวิหารพระนางมารีอานะครับ เป็นโบสถ์ในนิกายโรมันคาทอลิกนะครับ ซึ่งแรกเริ่มเนี่ยต่อตั้งโดยชาวเวียดนามนะครับ ที่อพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ของอาสนวิหารแห่งนี้กัน อาสนวิหารแห่งนี้นะครับ ได้ทำการบูรณะมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่ที่เราเห็นยิ่งใหญ่ในปัจจุบันนี้อยู่มาร้อยกว่าปีนะครับ ภายในวิหารนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ทุกเวลานะครับ อย่างวันอาทิตย์เขาจะเปิดเป็นเวลาโมงสิบห้านะครับ แปดโมงครึ่งและทุ่มหนึ่ง ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาภายในวิหารแล้วนะครับ เหมือนโบสถ์ในยุโรปเลยนะครับ ด้านข้างมีจิตรกรรมนะครับ กระจกสี ศิลปะในแบบโกธิกนะครับ ที่มีความละเอียดพลิ้วไหว อ่า และนี่ก็คือมุมที่เป็นไฮไลท์นั่นเอง
ขอพรได้นะนำไปขอพรได้
วันนี้เป็นวันอาทิตย์เลยมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ดูโดดเด่นและเป็นอลังการมากนะครับ มีรูปปั้นของพระแม่มาเรียนะครับ พระเยซู ความงดงามของพระแม่มาเรียนะครับ สวยงามและยิบระยับมาก ด้านข้างนะครับ ก็มีรูปปั้นของนักบุญคนอื่นๆอีกมากมายนะครับ นี่จิตรกรรมกระจกสีนะครับ ตรงนี้โดดเด่นมากนะครับ ภายในวิหารแห่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายวีดีโอได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีท่าทีที่สำรวมนะครับ แล้วก็ห้ามนุ่งสั้นจนเกินไปลองมาเที่ยวชมกันได้นะครับ ถ้ามาจังหวัดจันทบุรีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ